ห้า คันธมาลิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระคันธมาลิยเถระ พระคันธมาลิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ทำสถูปไม้หอมปกคลุมด้วยดอกมะลิ ทำให้สมควรแด่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำชั้นเลิศของโลก เช่นกับทองคำที่ล้ำค่า ทรงรุ่งเรืองดุจต้นราชพฤกษ์ ดุจแท่นบูชาไฟอันสว่างเจิดจ้า ผู้ประเสริฐดุจพญาเสือโคร่งตัวองอาจ ดุจพญาไกรสรผู้มีชาติสูง ผู้ล้ำเลิศกว่าสมณะทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งมีหมู่ภิกษุห้อมล้อม ข้าพเจ้ากราบพระยุคลบาทของพระศาสดาแล้ว บ่ายหน้าหลีกไปทางทิศเหนือ ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายของหอมและดอกไม้ไว้ ด้วยผลแห่งสักการะที่ทำไว้ในพระพุทธเจ้าโดยพิเศษ ข้าพเจ้าจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่สามสิบเก้านับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบหกชาติ มีนามเหมือนกันว่า เทพคันธะ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระคันธมาลิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ คันธมาลิยะเถราประธานที่ห้าจบ